Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than.
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามกันดูสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ชาวเวียดนามได้เห็นสนามราชมังคลากีฬาสถานภายใต้โฉมใหม่ ในการใช้จัดการแข่งขันแมตช์กระชับมิตรระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูล โดยครั้งนี้สนามราชมังคลาได้พลิกโฉมใหม่ เป็นสนามฟุตบอลสเตเดียมแบบไม่มีลู่วิ่ง มีการปรับปรุงมากมายรวมทั้งพื้นสนามอีกด้วยนะฮะ จนทางสื่อของเวียดนามเองก็ออกมาชื่นชม ว่าสามารถทำให้สนามที่เก่านั้นกลายเป็นสนามที่ดูทันสมัยได้ภายในไม่กี่เดือน เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับว่าแฟนบอลเวียดนามพวกเขาจะคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองไปติดตามกันดูนะครับ อารมณ์เมื่อดูสนามของเวียดนาม มันยังกับฝันกลางวันประมาณว่าได้เห็นขาอ่อนแต่คงไม่มีวาสนาได้ฟันสาวสวย คอมเมนต์ต่อมานะครับ พูดแค่นี้ก็น่าจะรู้กันนักเตะไทยไปมาเจลีกสองรอบ กวางไฮก็เพิ่งจะได้ไปต่างประเทศกับเขานี่แหละ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า นักเตะต่างชาติที่ถูกดึงเข้ามาไทยลีกมีคุณภาพดีกว่าของเรา ส่วนของเรามันไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ แถมคนที่สามารถอุทิศตนให้กับฟุตบอลมีเพียงน้อยนิด ถ้าหากมีแบบเหงียนดึก เราเองก็คงจะสามารถคาดหวังได้เท่าประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ จงรู้จักที่จะเรียนรู้จากไทยแล้วก็ยอมรับ อย่าทำตัวเหมือนชาวอินโดนีเซีย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ นักเตะของไทยก็ไม่ได้ดีไปกว่าของเวียดนามสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่คุณภาพของนักเตะต่างชาตินั้นมีคุณภาพกว่าของลีกเวียดนาม ก็มีแฟนบอลเวียดนามนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ทีมไหนบ้างที่ไม่มีนักเตะต่างชาติ เอาแต่โทษนักเตะต่างชาติอยู่ได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มีข่าวว่าไทยใช้งบประมาณกว่า เจ็ดแสนล้านดอง ในการจัดการแข่งขันแมตช์ครั้งนี้ สำหรับเวียดนามแล้วมันเป็นเพียงแค่ความฝันจางๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ บี จี ปทุมพวกเขามีการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ดี ซึ่งการลงทุนนั้นไม่ได้มีแค่นักเตะไทยเท่านั้นด้วย คอมเมนต์ที่แปดนะครับ เมื่อเห็นคอมเมนต์ของคนไทยที่บอกว่าทำไมเวียดนามถึงไม่เชิญสโมสรใหญ่ๆมาเตะกระชับมิตรที่เวียดนามบ้าง อันที่จริงนั้นผมไม่รู้สึกเสียใจเลยสักนิดที่ไม่ได้ตอบกลับพวกเขา คอมเมนต์ที่เก้านะครับ ช่วงเดือนก่อนสื่อไทยปั่นข่าวว่าซัปโปโรจะซื้อกวางไฮ แฟนบอลโง่ๆที่เวียดนามก็พากันดีใจกันยกใหญ่ มันช่างอนาจใจกับแฟนบอลพวกนี้จริงๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ ประเทศไทยทำสนามออกมายังกับสนามฟุตบอลของอังกฤษ ส่วนของเวียดนามน่ะเหรอยังกับทุ่งเลี้ยงวัว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูสนามของไทยแล้วกลับมาดูสนามของตัวเองน้ำตาตกใน คอมเมนต์ถัดมานะครับ อีกพันปีข้างหน้าเวียดนามจะมีสนามที่สวยงามเช่นนี้ รอกันอีกน้อย ก็มีแฟนบอลเวียดนามนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ เมื่อถึงตอนนั้นพวกเขาก็คงพากันย้ายไปเตะที่ดวงจันทร์กันหมดแล้วเพื่อนเอ้ย ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า แม้แต่ผู้บรรยายชาวเวียดนามของเราเองยังเอ่ยปากชื่นชมการจัดการของไทยที่ทำให้สนามออกมาสวยงามเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เหลือเชื่อจริงๆไทยสามารถทำสนามเก่าๆให้ดูใหม่แล้วก็สวยได้ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนถ้าเป็นเวียดนามแล้วก็ให้เวลาเป็นปีก็ไม่รู้ว่าจะสวยได้ขนาดนี้ไหม ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบห้านะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงการปรับปรุงพื้นสนามที่มันเสื่อมโทรมมาก แค่อยากจะถามว่าเมื่อไหร่เวียดนามจะมีสนามที่มันสามารถปิดหลังคามีความทันสมัยคุณภาพสูงระดับสากลเหมือนกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้ หรือจะเป็นอีกร้อยปีข้างหน้าโน่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ พูดไปแล้วก็รู้สึกละอายใจมีแต่พวกอัปยศที่ยอมให้พวกทุจริตทำเสียชื่อเสียงอยู่ในองค์กรต่างๆคอมเมนต์ถัดมานะครับ ที่เวียดนามนะปูพื้นสนามหญ้าสวยงามแบบของไทยนี่แหละแต่พอซ้อมเสร็จหญ้าที่สวยงามก็หลุดออกมาเป็นยวง เฮ้ยเวรกรรม คอมเมนต์ที่สิบแปดนะครับ เมื่อหันกลับมามองดูสนามของเวียดนาม รู้สึกอายแล้วก็ขายขี้หน้าอย่างบอกไม่ถูก คอมเมนต์ที่สิบเก้านะครับ สนามเก่าแต่กลับ modify ได้อย่างเฉิดฉายเวียดนามก็ควรที่จะเรียนรู้จากไทยบ้างถ้าหากไม่มีบริษัทเข้ามาทำก็ควรที่จะจ้างทีมงานจากไทยเข้ามาช่วยปรับปรุงให้ซะเถอะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ยี่สิบนะครับ ของไทยทำได้ขนาดนี้แสดงว่าสนามมีดินก็คงจะทำได้เหมือนกันแต่ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือจะหาเงินจากไหนมาปรับปรุงสนามนี่สิ คอมเมนต์ต่อมานะครับ แน่นอนว่าไทยยังคงเป็นประเทศอันดับต้นๆของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตลอดนั่นแหละไม่ว่าจะทำอะไร คอมเมนต์ถัดมานะครับ เมื่อไรที่การทุจริตในองค์กรต่างๆนั้นหยุดลงเราคงคาดหวังได้ว่าโครงสร้างพื้นฐานจะสามารถพัฒนาได้อย่างไทยลีก พวกเขานั้นมีการพัฒนาที่ดีแถมยังร่ำรวยกว่าพวกเราเยอะ ซึ่งเราเองอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าห้าสิบปีเลยละ เวียดนามถึงจะสามารถเทียบเท่ากับไทยลีกได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ความเป็นมืออาชีพระหว่างไทยกับเวียดนามแตกต่างกันมากแค่ไหนดูได้จากตอนที่เราเชิญแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอุ่นเครื่อง แล้วเทียบกับไทยที่จัดแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลได้เลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมเองก็ไม่อยากจะเอ่ยหรอกนะ แม้ว่าวัวจะกินหญ้าสดๆจากธรรมชาติที่สนาม ขนาดหญ้าที่สนามก็ยังไม่ดีต่อวัวอีกต่างหาก คิดดูแล้วกัน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ เห็นสนามสวยๆของไทย มันก็ทำให้เศร้าใจกับสนามในเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชาวออสซี่ยังล้อเลียนสนามของเราอยู่เลยว่าเป็นทุ่งเลี้ยงวัว คืออยากจะเถียงก็เถียงไม่ออก เพราะว่ามันจริงเกินไป ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามท่านสุดท้ายนะครับ สนามหญ้าเวียดนามไม่ดีทั้งประเทศ เห็นของไทยแล้วเศร้าใจจริงๆ พวกคนใหญ่คนโตในประเทศช่างน่าอายขายขี้หน้า พากันพูดแต่เรื่องไร้สาระทำเพื่อประชาชนโน่นนี่นั่น โอ้โห และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามบางส่วนนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นสนามราชมังคลากีฬาสถานในโฉมใหม่ ว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ วันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
We go back and forth every time, waiting for one of us to cross the line. You got me, and I got you, and we got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up.